เรามาคุยกันเรื่องอะไรดีวะ
เรื่องอะไรดีเรื่องอะไรดี
เราน่าจะคุยกันเรื่องค่ายคอนโดใน เอฟ อี ที Form มัน
โอ้ดีดีพี่รินดีดี
โมเรามาฟังกันเร็วเห็นค่ายคอนโดได้กันมากจังนี่ เอฟ อี ที Form คืออะไรนะโบ
เอฟ อี ที Form ก็คือเป็นแบบฟอร์มแบงก์การันตีพี่รินว่าลูกค้าโอนตังมาจากเมืองนอกเข้ามาเมืองไทยแล้วก็ต้องใช้ฟอร์มตัวเนียนไปที่สำนักงานที่ดินถ้าไม่มีฟอร์มตัวเนียน
อืมอืม นั่นเหรอ
ไม่สามารถโอนได้ค่ะ
นั่นที่มันสำคัญมากเลยกันนั่น
ใช่ สำคัญมากสำคัญที่สุดถ้าว่าเป็น foreigner quota ก็คือเป็นโควต้าต่างชาติถ้าไม่มีฟอร์มตัวนี้ซื้อค่ายไม่ได้ค่ะ
เหลือเอามาแต่ไหนล่ะ เอ วี ที
ไปข้อจากธนาคารค่ะลูกค้าจะต้องโอนตังของจากแบงก์เข้าที่เมืองนอกเนี่ยเข้ามาที่แบงก์เข้าเมืองไทยแล้วก็ต้องไปข้อ
ครับ
เอฟ อี ที Form ตัวนี้
นั่น
เป็นการรับรองว่าเงินโอนมาจากต่างประเทศไม่ใช่เงินแบบเป็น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 เงินสีขาวมันไม่ใช่เป็นเงินสีเทานั้นต้องมีแบงก์การันตีตัวนี้
อ๋อ อ่าโอเค
ค่ะ
ขอบใจมากๆนะน้องปูนะเดี๋ยวไปบอกไอ้โม่จันสฮีดให้มันอยู่ค่ายคอนโดกันเองเม็ดเนี่ย
ไม่พรือค่ะยินดีค่ะพี่ยินดีค่ะมีอะไรก็ทำรีแม็กได้ค่ะ
เออเออ ได้อายาดีจังแคทแอดมินเรานี่
ขอบคุณมากค่ะ
thank you thank you.